เดี๋ยวข้ามเนินไปดู อ่าวฝั่งโน้นแหลมน้ำที่ยื่นเข้ามา เป็นเว้าเป็นอ่าว ดี ดูดีเหมือนกันฝั่งโน้น ข้ามเนินไป ข้ามเนินไปดูชายหาด ดูอ่าวฝั่งโน้น มันก็มีแอ่งอยู่กลางเนินที่ว่าน้ำขังอยู่ดีด้านล่าง ก้นมันก็เป็น เป็นหินเผินหินแล้วก็มีน้ำขัง เอาบัวมาปลูกไว้ อืม เป็นแอ่งอยู่กลางเนินตรงนี้ มีน้ำขังอยู่มั่ง บัวนี่กอไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่บัวฝั่งนั้นกอใหญ่ดิ เป็นบัวสีขาวตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวข้ามเกาะข้ามเนินนี้ไป มีแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจอยู่ใกล้ๆบ้านสบาย เกาะภูเก็ต ตรงนี้เมื่อก่อนเขาเรียกว่าเป็นเกาะภูเก็ตว่างั้น มีแอ่งอยู่กลางเกาะ น้ำขัง เมื่อก่อนนี้น้ำขังทั้งปีแต่มาช่วงแล้งจัดพอดีน้ำยุบก็เลย แตกระแหงไป มันมีต้นไมยราบหนามเนี่ยอยู่ ไม่ค่อยดีอะ เมื่อก่อนมีดอกไม้ต้นดอกไม้ พวกก็มาหาขุดเอาไปขายหมด ดอกไม้ธรรมชาติสวยๆ เป็นดอกไม้สีขาว แล้วก็ดอก คล้ายๆดอกชบาใหญ่ๆสลับสีม่วงสีขาว พวกมาขุดไปหมดเลย เป็นไงบ้าง อ่ะทำไมเตียนโล่งบัวไหนหมด เออ เตียนโร่งเตียนราบเลยเว้ย พวกมหา ปลาถอนบัวหมดเลยมั้งเนี่ย พวกหา ออกหมด ตรงนี้ก็เยอะนะ หายหมดเลยบัว เออ เออ เดี๋ยวข้ามไปดูฝั่งโน้นด้วย เมื่อก่อนมันไม่มีไอ้ไมยราบน้ำเนี่ย เห็นว่าไอ้พวก เขาไปเที่ยวเขื่อนป่าสัก เอาเม็ดมาหว่านว่างั้นโอ้โหเลยแผ่เต็มเลย มันก็ดีอย่างช่วยให้ปลาได้มีที่อาศัย คนลงขายไม่ค่อยได้ แต่มันก็ไม่เหลือหรอก อ่านี่ก็บนเกาะนี่ เป็นไงอ่ะ โอ้ นี่เขาเรียกลูกอะไรวะเนี่ยลืมชื่อแล้วเนี่ย เนี่ย เครือต้นอะไรไม่รู้ต้องไปดูที่หนังสือ คู่มือสมุนไพร เนี่ย ลูกมัน เป็นลักษณะสามเหลี่ยมป่องๆนิ่มๆข้างในมีอากาศ แล้วก็ มีมะระด้วย มะระน้อย ตรงนี้ก็มีต้นเล็บแมว เวลามีลูกก็ อาศัยไปกินอร่อยดี ต้นขำเทศ ต้นใหญ่ๆพวกก็ตัดไปเผาถ่านหมด เสียง เขาตัดหญ้าไงฝั่งโน้น เออ ไอ้ต้นอันนี้ เดี๋ยวเอาไปปลูกที่บ้านนะหน่อยสิ เนี่ย รอยงัวควายมันเหยียบขาดลอยขึ้นมา เอาไปปลูกไว้ที่บ้านนะนะ เป็นต้น ผัก ผักกรอบผักน้ำ เขาเรียกผักกรอบมั้ง บัว หายหมดเลยไม่เห็นโผล่เลย อ่ะเดี๋ยวกลับละ กลับกลับ ข้ามเนินข้ามเกาะนี้ไป